โอเคนะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับผมบูฟชาแนล จะมาเล่น มายคราฟ warz นะฮะ โอเค นี่แขกแขกรับเชิญนะไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จัก ถ่ายถ่ายรูปแป๊บ เดี๋ยวบอกเขาก่อน อ่ะถ่ายแล้ว ถ่าย รูปถ่ายรูป ตามมานาย โอเคถ่ายละ อ๋อเรามาดูของอะไร ห้าร้อยฮะ ใน X Shot ด้วย สองพันนะครับ สองพัน หนึ่งพัน หนึ่งพัน ห้าร้อย สามร้อย สามร้อย ร้อยห้าสิบ เก้าสิบ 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 อ่ะ อยากได้ธงอ่ะ ทำไงวะ โอ้โหพันห้าร้อยเลยเหรอ เฮ้ย เอา ธง ไหนอ่ะ ผมถามแค่ เฮ้ย โหดวะ แจ๊โอเค เดี๋ยวเราไปดูของฟรี นี่ฮะของฟรี เอาแป๊บ อันนี้ก็ จะเป็นพวกสไนเฮ้ย กล่องไม่มีแล้ว เอาธงมาจากไหนอ่ะ อันนี้ปืนแลไม่มีดรอปนะฮะ ของเต็มครับ อืม เดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน อยากเจอสไปเดอร์แมนจริงๆ โอ้โห ของ อย่างนี้ต้องเก็บทิ้งฮะ อย่างนี้เราต้องเก็บ อย่างนี้เราต้องเก็บ พี่ก็ พี่เก้าสิบผมไม่เอา นะฮะ ตัวละครผมยาวฮะ ถ้าใครเห็น ชื่อนะ ผมอัดคลิปนะ มาเพื่อน มาละ มาละ โอ้ยเกือบแตก โอ้โห แตก ผมบอกแล้ว ผมฮอต ไม่ไหวละ อี ดับเบิลยู สักหน่อย อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ โอเคแล้ว เข้าซบหนึ่งเหมือนเดิม มึงจะสัตว์อะไรล่ะ กูได้ของดีฮะ อ๋อ อนุญาตดีนะฮะ นี่สไนนี่แหละ ของดีๆต้องมีครับผม เกิดตรงเดิมอีกแล้ว อ๋อ อุ้ย ร้อยลังอ่ะ เฮ้ยสัตว์ เอาชุดแป๊บ ดูตังแป๊บ อือหือ เยอะเลย ป๊าบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไร อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปเซิร์ฟเดิม มีใครกินอาหารวะ โอ้ อยู่ไหนแล้ววะ โอ้โห หลอยหลังอ่ะ โอ้ย อ๋อแมปพีบีฮะ มาเล่นมาเล่นด้วยกัน เดี๋ยวผมผมไปชวนน้องก่อน โอ้ยโอเค ดีดดีดออกมา เดี๋ยวเราจะเอาของห่อลง อืม โอเมนมาวันละก็บ่ได้ใจนาง วันเฮลงนะก็เจ็บใจนางไว้บ่ได้ เหตุที่บันดาไว้ ไม่โอ้โหของมาจากไหนวะเนี่ย โอเมนมาวันละก็บ่ได้ใจนาง มันเนลงนะก็เจ็บใจนางไว้บ่ได้ เหตุที่บันดา แค่เราจะเข้า no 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 เฮ้ย ผมเจอของหล่น ไอเอาจริงอ่ะ โอ้โห มาดูดู ดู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 เซิร์ฟ นี่อันนี้ เอออันนั้นแหละ ดูนี่เหรอ ชุดเกราะไม่เอาลงวะ ฮ่าฮ่าตาย เอาของลงมาด้วย ใจนะ วันเหตุตรงเราจะเจ็บใจนางไว้บ่ สี่จางเอาสไนโหดๆลงมา เออ เอาเอาสไนโหดๆลงมา โอ้ย โอ้โห เจ็ดเคมันมาตอนไหนวะ มีคนลงฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปสวัสดีฮะ เฮ้ย เกิดด้านบน อุ้ย เฮ้ ครับ แล้วเขาอยู่ไหนเนี่ย โอ้ มึงจะโหดไปไหนวะ อ้าว เจอน้องลอยหลังไอ้สัตว์ ได้ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ โบแมนมาวันละก็บ่ได้ใจนะ มันให้ลงแล้วก็เจ็บใจนะ มา เล่นต่อ เฮ้ย เช็คนี่ ตาย วะ อุ้ยเอ็ดเหี้ยอะไรวะ อ้าวผมขอ ลองลองดูฮะ ลองดู ลองลองลอง โอเคฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดสับตะไคร้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ